ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีตุลประจำปีพุทธศักราช 2554 ครับ ท่านที่เกิดในราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่น่าสนใจเพราะผมก็เกิดราศีนี้ เราถ่ายทำแบบ outdoor นอกสถานที่ หมายความว่าไม่ถ่ายในห้องส่งมาอัดเทปปีนี้ที่ภูเขาทองวัดสะเกตฟ้าฝนกำลังเป็นใจคือหึมหึมแต่ยังไม่ตก เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบรรยากาศที่ร่มเย็นเป็นสุขลมก็พัดเย็นสบาย ทุกท่านคงจะทราบว่าผมนั้นก็เกิดราศีนี้แหละ ดังนั้นการดูดวงชะตาแบบฟันธงจึงต้องพินิจพิเคราะห์อย่างละเมียดบรรจงครับ ท่านที่เกิดในราศีตุลปีพุทธศักราช 2554 เป็นปีแห่งการเริ่มต้นลงทุนและลงเอยบนความสำเร็จในทุกประการที่ตั้งใจฟันธงครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยคนเกิดราศีตุลก็ชื่นใจแล้วว่าปีนี้ขยันแล้วสำเร็จสู้แล้วรวยเรียนก็ประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนา สิ่งที่จะเสริมราศีเสริมมงคลแน่นอนจะต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานณวัดสะเกศราชวรมหาวิหารหรือภูเขาทองแห่งนี้ ซึ่งผมเองก็นำท่านทั้งหลายได้สร้างจนครบ9องค์และองค์ต้นองค์ประธานประดิษฐานอยู่บนภูเขาทองวัดสะเกศคือพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏครับ เดี๋ยวเราจะได้บอกได้กล่าวว่าจะต้องทำอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามทีนะครับ สรุปว่าในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเรียนของท่านที่เกิดในราศีตุลว่าจะเรียนเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามทีจะสอบเข้าเรียนต่อจะสอบชิงทุนหรือกิจกรรมระหว่างเพื่อนการทำรายงานการทำวิทยานิพนธ์หรืออะไรก็ตามทีในปี 2554 หลัง 4 พฤษภาคมจะสำเร็จสมปรารถนารุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าฟันธงครับ การงาน ท่านที่เกิดในราศีตุลเนี่ยมักจะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการพบปะเดินทางติดต่อทำงานไม่อยู่กับที่ครับคนเกิดราศีตุลเป็นคนรักอิสระยิ่งนัก เป็นคนต้องทำงานกับมวลชนประชาสัมพันธ์ซื้อมาขายไปเดินทางหรือเกี่ยวข้องกับบริษัทข้ามชาติเกี่ยวข้องกับของสวยงามธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของกินของใช้ธุรกิจบริการเป็นงานที่ตรงกับดวงสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลครับดังนั้นในปีนี้ใครที่ตกงานใครเกิดราศีตุลแล้วตกงานไม่น่าจะเกิดราศีตุลนะถ้าตกงานแล้วอยากได้งานหรืออยากเปลี่ยนงานจะได้งานสมประสงค์และมั่นคงหลังเมษาพฤษภาปี54ฟันธงครับ ใครที่ทำงานเป็นลูกน้องลูกจ้างเขาไม่เจริญก้าวหน้าปีที่ผ่านมาเจ้านายกวนประสาทไม่เห็นความสำคัญอึดอัด แบบไม่สบายใจปีนี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงเจ้านายจากเกลียดเป็นรัก จากรักเป็นรักมากยิ่งขึ้น จะมีความมั่นคงจะมีความสุขความเจริญ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นใครก็ตามทีที่เป็นข้าราชการ มีเป็นทหารตำรวจข้าราชการประจำรัฐวิสาหกิจสำหรับชาวราศีตุลในปี 2554 ต้นปีเหนื่อยแบบสาหัสสากรรจ์แต่สามารถสร้างผลงานให้ประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเมษาพฤษภาเป็นต้นไปกันยาตุลาชีวิตก็จะรุ่งโรจน์สมปรารถนา แปลว่าข้าราชการชีวิตกำลังไปได้ดีฟันธงครับ ใครก็ตามทีที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ปีนี้ชาวราศีตุลจะค้าขายจะทำธุรกรรมอะไรก็ตามทีทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมาแต่ต้องรู้จักเล่นของด้วยคนเรามันจะเจริญแต่เพียงอย่างเดียวได้อย่างไร ทุกคนขยันเท่ากันแต่รวยไม่เท่ากันถูกต้องไหมครับดังนั้นผมรู้เรื่องอย่างนี้ ผมเป็นลูกชาวนาได้ดีเพราะบุญบวชเรียนที่วัดสะเกตแห่งนี้ นะครับโดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เป็นอุปัชฌาย์มีเจ้าคุณพรหมสุธีเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ถือว่าบวชเรียนที่นี่ แล้วก็ไม่เคยลืมที่แห่งนี้ แล้วที่สำคัญณภูเขาทองเนี่ยเป็นสะดือประเทศไทยมีหมุดเลขที่0เดี๋ยวพาท่านไปดูแต่อย่างไรก็ตามที ท่านที่เกิดในราศีตุลทุกคนที่เกิดราศีตุลและคนที่อยากรวยปีนี้ต้องขึ้นภูเขาทองไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏรับรองเป็นกำลังบุญญาราศีให้รวยสมใจฟันธงครับ ใครอยากจนอยู่บ้านต่อไปไม่ต้องมากราบมาไหว้ใครอยากรวยต้องทำอย่างนี้แล้วดีแน่ๆก็ผมยังทำอย่างนี้แล้วได้ดีแล้วผมจะโกหกคุณทำไม ผมนั่นนำคนสร้างพระเศรษฐีอย่างนี้นะ9องค์ทั่วประเทศ ถ้าภาคเหนือก็ต้องไปที่วัดบ้านเด่น จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แตงถ้าภาคอีสานก็ต้องไปที่วัดสารลอยโคราชนครราชสีมาถ้าภาคใต้ก็วัดคลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับแต่กรุงเทพแน่ๆเลยต้องมาที่วัดสะเกศราชวรมหาวิหารศูนย์กลางแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นวัดหลักเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะเสริมบุญญาราศีให้ท่านโชคดีและที่สำคัญ ที่ภูเขาทองเนี่ยจะมีเหรียญพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏครึ่งองค์ เป็นองค์จิ๋วงดงามด้านหลังเป็นภูเขาทองครับ มีเหรียญเศรษฐีนวโกฏ จากวัดสะเกตด้านหลังภูเขาทองชีวิตของท่านจะมีแต่เงินมีแต่ทองฟันธงครับ ลองมาถามดูที่วัดสะเกตเนี่ยนะครับบนภูเขาทองว่าจุดบูชาทำบุญอยู่ที่ใดแล้วท่านจะได้ของดีสมใจไปครอบครองครับ อย่างไรก็ตามทีในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินท่านที่เกิดในราศีตุลเนี่ย ปี2ปีที่ผ่านมาเหนื่อยหนักสาหัสสากัน ผมเนี่ยนะครับเป็นหนี้เป็นสินแต่ว่าหมดหนี้หมดสินไปประมาณ 90% แล้วปี 2554 หนี้สินหมดฟันธง เงินทองไหลมาเทมามีเงินเป็นกอบเป็นกำสามารถตั้งต้นร่ำรวยมั่นคงประสบความสำเร็จจะหาเงินได้เป็นจังหวะจากคนเพราะดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินของท่านนั้นในปีที่ผ่านมาเดินหน้าถอยหลังยึกยึกยักยักแต่ปี 2554 ดาวการเงินเดินหน้าอย่างเป็นจังหวะจากคนเมื่อดวงการเงินดีต้องขยันตั้งใจทุ่มเทตาบี้ตาบันทำอย่าหยุดอย่าหย่อนแล้วก็หาของขลังมาแขวนคอพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏด้านหลังเป็นภูเขาทองเป็นมงคลเสริมราศี จะโชคดี เรื่องของหนี้สินหมดไปเรื่องของการเงินมั่นคงแล้วความรักเป็นไงคุณที่เกิดในราศีตุลนั้นจะได้คู่เป็นเหมือนนางยักษ์ หรือได้คู่เป็นคนขี้หึงหวง ถ้าผู้หญิงนั้นก็ได้คู่ขี้หึงหวงนะครับและคู่นั้นมักเป็นคนที่อารมณ์ดุเด็ดเผ็ดมัน ดุเด็ดเผ็ดมันท่านคงชอบนะฮะ แต่อายุมากเข้ามากเข้าเนี่ยมันไม่ค่อยดูเด็ดเผ็ดมันแล้วตามหึงหวงและขี้บ่นเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคุณที่เกิดราศีตุลต้องทำใจใครที่อยู่ราศีตุลและเป็นโสด ปี 2554 จะสละโสดฟันธง จะมีเกณฑ์แบบได้กันแบบปุบปับฉับพลันฮะมีเกณฑ์ที่มีความสัมพันธ์กันแบบปุบปับฉับพลันจบพึมพรึมมีความสุขฮะเป็นปีที่จะสมหวังในความรักตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับเดือน5เดือน6ฝนกำลังตกฟ้าร้องโอ้โหอย่างนี้เป็นเวลาที่ดีของท่านเลยปี 2554 อย่างนี้นะครับอย่างไรก็ตามทีใครที่มีคู่แล้วจะมีบุตรไว้สู่วงตระกูล แต่ถ้าเกิดมีคู่แล้วมีกิ๊กเข้ามาระวังให้ดีจะถูกจับได้อันนี้ต้องระวังตัวนะครับ คู่ครองท่านนั้นเป็นคนขยันขันแข็งคบแล้วรุ่งคบแล้วรุ่งคบแล้วรวยถ้าคบใครแล้วซวยไม่มีเงินเลิกคบเพราะไม่ใช่คู่แท้ นะครับอันนี้ตามนี้นะครับมีข้อสังเกตนะครับ เขาอาจจะผิวคล้ำหน่อยหรือเป็นคนลักษณะแบบหน้าตาเอาเรื่องไม่ใช่เรื่องสำคัญเขารักคุณนะสำคัญนะครับแปลว่าปี54สมหวังในความรักเรื่องของสุขภาพ ปี 2554จะอ้วนขึ้นครับเนี่ยผมเนี่ยยังไม่ทันปี54เลยเกิดราศีนี้เริ่มอ้วนแล้วเห็นไหมเป็นเพราะดวงนะฮะไม่เกี่ยวข้องกับอย่างอื่นไม่ใช่ตะกะตะกามเป็นเพราะดวงเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีตุลเนี่ยถ้าจะรวยต้องอ้วนขึ้น ถ้าจะมีความสุขต้องอ้วนขึ้นเพราะเป็นไปตามดวงดาวพฤหัสบดียกมะเร็งดวงชะตา นะครับอุบัติเหตุแคล้วคลาดทุกประการปีนี้ชาวราศีตุลต้องหาโอกาสขึ้นมากราบไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏบนภูเขาทองที่จะได้สูงขึ้นเจริญขึ้นนะครับหรือไปไหว้ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนหรือภาคเหนือก็ไปไหว้ที่เชียงใหม่วัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกนอำเภอแม่แตงภาคใต้ก็วัดคลองวานอีสานก็วัดสารลอยหรือถ้าเกิดรอบกรุงเทพก็มีที่วัดป่าธรรมโสพลลพบุรีและที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีครับแต่สิ่งที่ควรแขวนคอประจำตัวเลยขาดไม่ได้ถ้าขาดแล้วหมดโอกาสรวย 1. เหรียญพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏสมโพธิมีหลังองค์ภูเขาทองสำหรับราศีเมษหรือเหรียญพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏสมโพธิรุ่นสมโพธิรุ่นสมโพธิเป็นรูปสามเหลี่ยม มีลักษณะมีคำที่เขียนว่าณชาลีติอยู่ด้านหลังองค์พระจะเป็นมหามงคลที่ผมพูดชัดๆงี้แปลว่าอะไรถ้าไม่ใช่ 2-3 รูปแบบอย่างนี้ แปลว่ามีคนสร้างพระปลอมขาย อย่างผมเนี่ยทำเหรียญพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏแจกฟรีที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขากับบัตรดูดวง 99 บาทไปได้เลยหรือท่านมาที่ภูเขาทองถ้าด้านหลังไม่มีองค์ภูเขาทองด้านหลังไม่มีคำว่ามะอะอุที่ผมแจกฟรีกับบัตรดูดวงในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นถ้าด้านหลังไม่มีคำว่าณชาลีติสมโพธิพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏของปลอมอย่าไปแขวนอย่าไปใส่เพราะมีคนตีกินหลอกลวงคนเพราะนั้นนี่คือต้องบอกกล่าวให้ท่านได้ทราบของเจตนาดีต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ2นะครับหาโอกาสที่จะมีพระพิฆเนศพระพิฆเนศจะเป็นมหามงคลให้ประสบความสำเร็จเหรียญพระพิฆเนศที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์ประจำปีนี้หนึ่งเหรียญพระพิฆเนศวิเศษลาภา ด้านหลังเป็นยันดวงชะตาเมืองของประเทศไทย พิธีวัดสะเกตกับวัดไตรมิตรอยู่ที่ วัดไตรมิตรไปหาได้ที่ หน้ากุฏิเจ้าคุณธงชัยนะครับเหรียญพระพิฆเนศและเหรียญพระพิฆเนศหลักเมืองพระประแดงตลาดพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการพิฆเนศสำเร็จรวยสำเร็จดังปรารถนา 3หารูปเคารพที่เป็นรูปพญานาค พญานาคไม่ว่าจะเป็นเหรียญพญานาคสร้อยพญานาคอย่างผมเนี่ยเห็นไหมมีเลยกำไลพญานาคแหวนพญานาคเนี่ยนะต้องมีเพราะนาคมาแรงนาคเนี่ยนะครับคุณควรจะบูชาหนึ่งไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยจะมี เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเพราะอะไรเพราะพญานาคอยู่ในใต้บาดาลไม่มีแสงอาทิตย์และแสงจันทร์พญานาคใช้แสงสว่างใต้บาดาลจากทองคำเงินเพชรนิลจินดาดังนั้นใครบูชาพญานาคพญานาคจะอวยโชคอวยชัยให้มีแก้วแหวนเงินทองนี่เป็นเคล็ดเกร็ดมงคลเป็นบุญญาราศีของท่านที่เกิดในราศีตุลครับท่านได้ทำตามคำแนะนำอย่างที่ว่านี้ในปีพุทธศักราช 2554 ท่านและผมจะรวยพร้อมๆกันเจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าสมหวังสมปรารถนา อย่างที่ได้ฟันธงไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจากนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ